ค่ะมาถึงใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม แล้วนะคะ ปาร์ตี้โดนัทนะคะ อ่ะ นักเรียนอ่านคำชี้แจงนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ด้านล่างและตอบคำถามนะคะ อ่ะ นักเรียนดูสถานการณ์ค่ะ ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง มีโดนัทวางอยู่บนโต๊ะ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ มีเด็กอยู่ หก คนนะคะ ประกอบด้วย A B C D E และ F นะคะ เดินเข้าไปหยิบโดนัทคนละหนึ่งครั้ง โดยทั้งหกคนได้บอกจำนวนโดนัทที่เหลือ หลังจากที่แต่ละคนหยิบไปแล้วดังตารางด้านล่างนะคะ นักเรียนดูที่ตารางที่เขามาให้ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะบอกเด็กนะคะ เด็กมีใครบ้าง สมมติเป็นชื่อนะคะ นาย A B C D E และ F นะคะ ช่องข้างบนนะคะ จะเป็นจำนวนโดนัทที่นาย A หยิบไปนะคะ ว่าหยิบไปกี่ชิ้น นาย B หยิบไปกี่ชิ้นนะคะ C D E F หยิบไปกี่ชิ้นนะคะ และช่องด้านล่างนะคะ จะเป็นจำนวนโดนัทที่เหลือนะคะ ว่าพอนาย A หยิบไปแล้วเหลือโดนัทอยู่กี่ชิ้น กี่ชิ้น กี่ชิ้นนะคะ นักเรียนคิดว่าใครควรจะเดินเข้าไปหยิบโดนัทเป็นคนแรกคะ เป็นนาย C ไหมคะ นาย C เดินเข้าไปหยิบคนแรกแล้วเหลือหนึ่ง นอกนั้นค่อยตามมาอันดับตามมาใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้านักเรียนดูจำนวนโดนัทที่เหลือมันจะไม่สอดคล้องนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งที่เดินไปหยิบโดนัทควรจะเป็นนาย A นะคะ เพราะว่าหลังจากที่หยิบโดนัทไปแล้วเหลือโดนัทอยู่ตั้ง สิบแปด ชิ้นใช่ไหมคะ อ่า ก็คือจำนวนโดนัทเหลือเยอะที่สุดนะคะ อ่า นาย A ควรเป็นคนที่หนึ่งนะคะ อ่า หลังจากนั้นนักเรียนคิดว่าใครควรจะหยิบถัดจากนาย A คะ ใครควรจะหยิบถัดจากนาย A คะ อ่า นักเรียนดูตัวเลขถัดมาค่ะ สมมตินาย A หยิบไปแล้วสองนะคะ เหลืออยู่สิบแปด คนที่จะหยิบถัดไปควรจะเป็นนาย D นะคะ เพราะว่านาย D ด็อกหยิบไปสามใช่ไหมคะ สิบแปดลบสามเหลือสิบห้านะคะ อ่า นาย D ควรเป็นคนที่สอง อ่ะ ถัดจากนาย D ควรเป็นใครคะ ตอนนี้เหลือโดนัทอยู่สิบห้าชิ้น ใครควรจะหยิบโดนัทถัดจากนาย D คะ นาย E ไหม อ่ะ ถ้านาย E หยิบไปสาม เพราะฉะนั้นต้องเหลือสิบสอง ซึ่งข้อนี้ไม่ใช่ อ่ะ หรือว่าควรเป็นนาย F ไหม นาย F หยิบไปสอง สิบห้าลบสอง ต้องเป็นสิบสาม ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ นาย B ไหมคะ หรือว่านาย C คะ นาย C บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้นับ เห็นไหมคะ มันไม่มีตัวเลข เราจะเอานาย C มาคิดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนาย E ไม่ใช่ นาย F ไม่ใช่ ควรจะเป็นนาย B นะคะอ่ะ นาย B หยิบไปสี่ชิ้น เพราะฉะนั้นควรเหลือโดนัทเท่าไหร่คะ สิบห้าลบสี่เหลือ สิบเอ็ดนะคะ ตรงนี้เราสามารถลบแล้วก็นำมาแทนค่าได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนาย B เป็นคนที่สามอ่ะครูวงกลมนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถัดจากนาย B boy ควรเป็นใครคะ ตอนนี้โดนัทเหลืออยู่สิบสาม เอ้ย สิบเอ็ด แล้วนะคะ ควรเป็นนาย F ไหม ถ้านาย F หยิบไปสอง โดนัทก็จะเหลือเก้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนาย F ไม่ใช่ กากบาทนาย F ทิ้งก่อน นาย F ยังไม่ใช่ เหลือใครคะ อ่า เหลือนาย E นาย E หยิบไปสามใช่ไหมคะ สิบเอ็ดลบสามเหลือแปด อ่า ข้อนี้ E ลำดับที่สี่นั่นเองค่ะ อ่า ถัดจากนาย E ควรเป็นใครคะ ควรเป็นนาย F ไหม หรือว่าควรเป็นนาย C ไหมคะ นาย C ยังนับไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจำนวนโดนัทที่เขาหยิบไปควรเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่า มาดูนาย E ค่ะ นาย E เหลือโดนัทอยู่แปดชิ้นนะคะ อ่า ถ้านาย F หยิบไปสองใช่ไหมคะ ก็จะเหลืออยู่หก อ่า เพราะฉะนั้นนาย F หยิบถัดจากนาย E ค่ะ อ่า อันนี้เป็นคนที่ห้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายที่หยิบโดนัทนะคะ ก็ควรเป็นนาย C นะคะ เขาหยิบโดนัทไปกี่ชิ้นคะถึงจะเหลือโดนัทอยู่หนึ่งชิ้น ตอนนี้โดนัทเหลืออยู่หกชิ้น เขาต้องหยิบโดนัทไปเท่าไหร่คะ อ่า เขาต้องหยิบโดนัทไปห้าชิ้น ถึงจะเหลือโดนัทอยู่หนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นนาย C คือคนสุดท้ายนะคะ อ่ะ พอเราคิดได้แล้วเราก็มาตอบคำถามนะคะอ่ะดูข้อหนึ่ง สุดท้ายมีโดนัทเหลือบนโต๊ะเท่าไหร่คะ อ่า เหลือโดนัทอยู่บนโต๊ะหนึ่งชิ้นนะคะ C หยิบโดนัทไปกี่ชิ้นคะ C หยิบไปห้าชิ้นนั่นเองค่ะ อ่า มาดูคำถามข้อถัดมาค่ะ อ่า ข้อนี้ก็จะง่ายเลยนะคะ เขาถามว่าลำดับของเด็กทั้งหกคนที่เข้าไปหยิบโดนัทเป็นดังนี้ ซึ่งเราก็ได้เรียงลำดับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับที่หนึ่งก็คือ A นะคะ เราก็เขียนหมายเลข A อักษร A ลงไปนะคะ ลำดับที่สองคือ D dog นะคะ เราก็ใส่ D dog ลำดับที่สามคือ B boy นะคะ เราก็ใส่ B boy ลำดับที่ ลำดับที่สี่นะคะ ก็คือ E นะคะ เราก็ใส่ตัว E ค่ะ ลำดับที่ห้าคือ F นะคะ เราก็ใส่ F และลำดับสุดท้ายคนที่หยิบไปนะคะ ก็คือ C cat นะคะ เราก็ใส่ C ค่ะ อ่า ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ